สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด และยี่สิบ สวัสดีครับจากเพจ เค บี นะครับวันนี้มานำเสนอ เกจวัด ไนโตรเจนนะครับ เกจตรวจตัวไนโตรเจนนะครับ การ เชื่อมท่อระบบ วี อาร์ เอฟ หรือการ ทำระบบ การ test รั่วต่างๆนะครับเราสามารถใช้เกจตัวนี้ได้นะครับเกจตัวนี้เรามาดูที่หน้าจอกันก่อนนะครับหน้าจอก็จะวัดได้ น้ำยาหนึ่งสามสี่นะครับ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด และยี่สิบสองนะครับตรงนี้ยี่สิบสองนะครับส่วนที่เราน่าจะใช้กันเยอะๆปัจจุบันนี้ก็คือสี่หนึ่งศูนย์กับ อาร์ สามสอง นะครับวิธีการก็ใช้ไม่ยากเราตั้งเอาเข็มตั้งนะครับชี้นะครับเข็มไพลอตตั้งไว้นะครับสมมติเราตรวจรั่วที่หนึ่งสามสี่ก็ตั้งไว้ นะครับแล้วเราก็อัดไนโตรเจนเข้าไปให้เข็มสีดำเนี่ยครับสมมติเป็นลูกศรเนี่ยมามาทาบตรงอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็แล้วแต่ถ้ากลับมาเข็มลด ก็แสดงว่าระบบรั่วถ้า ถ้าเข็มไม่ลดก็ไม่รั่วนะครับส่วนใหญ่เราก็จะ test กันประมาณสามเท่าของระบบน้ำยาปกตินะครับ ส่วนต่างๆก็จะมีนี่นะครับมีมีที่เสียบเข้าไปนะครับส่วนใหญ่เราก็เชื่อมวาล์วลูกศรไว้นะครับนี่เราก็จะเสียบต่อวาล์วลูกศรตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสำหรับ ไว้เปิด ไนโตรเจนเข้าไปนะครับจะมีบอลวาล์วหนึ่งอันอันนี้ก็ต่อเข้าไปในถังระบบไนโตรเจนนะครับ ไว้สำหรับตรวจระบบรั่วนะครับ ก็เหมาะสำหรับงาน วี อาร์ เอฟ นะครับงาน test รั่วต่างๆนะครับ ก็หวังว่า ตัว testing ไนโตรเจนจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ